มื้อนี้ยังกินครับคุยโยงมื้อนี้มื้อแลง
โอ้เขาได้ซีนตัว
ซีนเอามาลาบบ่ครับ
ซีนมาลาบเป็นนะ
<laughs> ไม่ลาบคือผักคือหลายสิ
เนาะ
ได้หอดผักขึ้นใจบ่
คนละ
อ่าเนื้อใหม่ๆ
ซีนใหม่ๆ
เอา
เตรียมไว้ก้อยตามได้สั่ง
เพื่อนแถมผักมาด้วยเลยเหรอครับ แถมมาเหมือนเราสั่งก๋วยเตี๋ยวเพื่อนนะนะ
ว่าสิเฮ็ดสองเมนูครับมื้อนี้
สองก้าน
เจ้าฮอน
แจ่วฮ้อน กับ
ก้อย
กับหยังก่อ
ก้อยว่ะ
ก้อยบ่จัดไป บ่แม่นเหล้าขาวได้เห็นแต่ขวดเห็นแต่หัวที่ว่าเหล้าขาวบ่แม่นนี่ <laughs> ของคุณโน
ขาวว่ะ ฟ้าหนุกเจ้าไหม
โอ้ผมไม่เคยเห็น
แล้วมีก็จะมาที่
คือเสียงแดงสั่น วิธีการเด็ดผักที่ถูกวิธีหรือเปล่า
ต้องเอาไปที่ด้านหลังแล้วก็เริ่มเด็ด
ถูก บ่
ไม่ใส่ละบัดนี้
ห่วย
ว่าดีเดี๋ยวพักกันดึง
ห่วย
เดี๋ยวเรียบร้อยครับเมนูข้าวมื้อนี้
อืม
มีลาบ
ปลาหลับเนี่ย โอ้ย
มีจุ โอ้
โอ้
แซ่บๆแล้วก็เมนูที่ขาดไม่ได้เมนูของคุณผู้หญิง
อืม
เจียวฮ้อนครับ
เอ้ย
นี่ตายยกปูอย่างเดียว อ่ากินกินครับนี่แหละครับวิธีคู่บ้านผัก
หอมหอม
อ่าเดี๋ยวบุบบุบ เอากินเลยเด้อครับคู่เฟียม
เอา
กินเลยกินเลย
เลยเด้อครับ
เอา
อย่าซาคนเล่นเกมเด้อครับ
เอาประกันกินเลย
โยจะกินตอนไหนล่ะครับ
นั่นอยู่แล้วเดี๋ยว
ฮ้อนบ่ผู้เห็น
เอากินกินน้ำกันครับครับโย
อืมแซ่บมากเดี๋ยวสิคุยโยมา
เป็นคนเลยเด้อครับแต่มันใหม่ทั้งรางคนไทย
เอ้ยกับคนเบิดหลายอยู่นี่ <laughs> ไอ้คุยโยซิมเมนูนี่ดีกว่าครับ
อืม
เอาลาบเอาไอ้เอา
แม่มเอาอีเดี๋ยวว่า
เอา
ใหญ่ๆครับใหญ่ๆครับใหญ่
ตายเอาไหม
อ่าขยับมาชิดๆครับ
นะเออ
เอา
ครูบา
นะ
คือคัดเอาให้คุยโยซิมเมนูนี่ดีกว่าครับ นี่
นะครับ
ลาบขม
ชิมเบิ่งเด้อ
เสียบ
แม่ม กรอบเลย
หอบมีสาตัวนี้
อืม
เป็นไง สุดยอด
อืมสุดยอดสุดยอด
ก็ยังปอบ
นัวนัว
เหี่ยวพอมาเลยปะ
เอาเอา
พี่จะเสร็จ
เด็กติดเกม
เอาพี่โน่อ่านให้เพื่อนฝากฝากช่องไหมครับฝากช่องไหม
กดฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe นะครับ
ช่องช่องอะไรครับพี่โน่
ช่อง
อะไรนะครับ
ช่องอะไรนะ
คนมาขายกิน
เออ คนมักหากิน
คนมาขายกิน Channel นะครับ ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจ ลงคลิปต่อไป นี่ อันนี้ก็ว่าที่ครูผู้ช่วยนะครับ อันนี้ก็คือกันนี่ เพิ่นนี่ไปสอบสัมภาษณ์เมื่อใดก่อน คุยกันเมื่อใดครับ
สิบเก้าจ้าสิบเก้าเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ
อ๋อ แม่ อันนี้ครูเฟิร์นเมื่อใดครับ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบสิบเก้ายี่สิบเนาะ อันนี้เพิ่นเป็นพนักงานราชการครับ คือกันน้ำผมนี่แหละ อันนี้เป็นครูอัตราจ้าง หวานใจ ผมเอง หากินกิน เออ
ไม่ตัดหรอกครับ ขนาดร้อยคูณร้อยก็ไม่ตัด
ว้าย
อ่าสู้ๆเขาเขารอ
เอาไปพี่โยพี่โยพี่โยจ้ะ
เออเอา
ฮะ
เอาจะ
เอากัน
ปาน
ปาก
แม่งแขวเหลือง
ปาก
คนไทยคลิป
กินแล้วกินให้เลือดกบปาก
เลือดไม่กบอย่า
นี่ขออนุญาตปิดคลิปนะครับ
กินทิพย์ไหม เออเอาให้ผู้ป่า
นี่เสียบเสียบ
เออ
นี่เจียวหอนแซ่บครับ
อืม
แน่นอน
คุณครูดนุพล
คุณ คุณครูดนุพลเสียบเสียบ
น้องไฟบัตรลืม
ครูปรมินทร์
คุณครูปรมินทร์ เอาผมบอกน้ำกวนไหนตัวนี้
แซ่บมากครับ
เอาไม่เอาสุดไหมสุดไหมเออ
ปัญญาพร ว่าที่คุณครูผู้ช่วย
อืม
เออนี่คุณครูณัฐการพันประสงค์ว่าที่คุณครูผู้ช่วยสพมขอนแก่น
คนสุดท้าย
โอ้สปปขอนแก่น อันนี้
อดีตว่าที่สอนอ
คุณครูโยธิน
เออ
อดีตคุณครูว้าย
ตอนนี้
เออ เออเอานี่ครับ
อยู่ในคุก
มวน
แซวด้วยครับแซว
เซล พี่น้อง
เออ
บายบายขออนุญาตปิดคลิปซ้ำนี้ครับผม